สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ผมชื่อจอแอนะครับ ตอนนี้มากันที่ ป่านะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้บุกรุกป่านะครับ ผมก็มากับช่อง Pepe Channel ไปไหนแล้วนะ นี่นะครับวันนี้มากับยูทูบเบอร์นะครับผม Pepe Channel นะครับ ก็
Channel ครับ
ฝากช่องพี่ Pepe Channel เอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นปกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แพดแล้วก็ YouTube พี่ Pepe Channel ครับ วันนี้พี่ Pepe Channel นะครับก็จะพาจอแอ้นะครับไปหาหน่อไม้แล้วก็เก็บมะตึงยางนะครับทุกคน
Wow.
ก็ความสนุกสนานการใช้ชีวิตอยู่ในปงในป่าจะเป็นไงก็ไปกดติดตามรับชมครับ ไปกันเลยทุกคน สับปะรด สับปะรดภาษากะเหรี่ยงครับเรียกว่าอะไรครับ
เนสะ
แนซ่า
ไม่ใช่สะสะ
แนซ่าเวลาจะพูดซะก็ต้องแลบลิ้นด้วยนะครับแนซ่า
มันนี่นะ อะไรจะอะไร
ไม่ใช่ โอ้ยลูกเล็กเนาะแต่ว่าเหลืองอร่อย
ลูกเล็กแต่น่าจะอร่อยอยู่ ลูกเล็กแหละหวาน
นี่เดี๋ยวจะขาย
อืม
นี่จะขายของคน
แหนซ่า แปลว่าสับปะรดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะตึงยางนะครับต้นมะตึงยางอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ต้นนั้นต้นเล็ก
โอเค ไปตามมาครับทุกคน ตามมาครับเดี๋ยวเราไปเก็บมะตึงยางกันครับ เส้นทางมาก็บุกป่าฝ่าดงนะ
哎，不要那个吧，你还，
โอ้
啊，你的吧你。
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่พี่เป้มาถ่ายคลิปที่สับปะรดที่นี่ใช่ไหมครับ นี่คือ ตรงนี้คือดงสับปะรดของพี่เปเป้ Channel ครับ
ที่แมวกี่ตัวเย็น เดี๋ยวอ่อยแล้วกับปูแต่
อืม งูนี้ก็เก็บได้แล้วนี่
เหลืองอ่อยเลย
อยากกินสดๆจากต้นจังเลย
เอามีดไหม เดี๋ยวมีเปื้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ได้หมด เอาลูกไหนดีให้เพ่พี่เปเป้แนะนำดีกว่า
ให้หมดเลยเดี๋ยวพี่ทำความสะอาดนี่
ไหนต้นนู้นเหรอโอ้ยมาตึงจัง
นี่เหรอต้นมะตึงยางเพิ่งเคยเห็น
ใช่
อ๋อ
ฝรั่งกระโด
แล้วเราเนี่ยพี่แฮลบ่
โอเคเดี๋ยวมากินสับปะรดสดๆที่สวนเลยนะฮะ ให้พี่เปเป้ Channel สานให้กิน
แป๊บนึงนะ
อ่ะสาธิตดู
ไปล้างมือก่อน
ไม่เป็นไรเราธรรมชาติ
ตัวที่ดินอ่ะ
ไม่เป็นไรธรรมชาติ นี่นะฮะวิธีการ
นั่นแหละ
หั่นสับปะรดแบบ หั่นหั่นแบบลูกหายหมดเลย
เนื้อหาย
เนื้อหาย
ก็ว่าเดียวโบนนั่นเอง
ไม่ค่อยเหลืองเลยรุ่นนี้เดี๋ยวต้องหาลูกใหม่
อืมน่าจะหวานก็คือกัดกินเลยนะพี่ สุดยอดมาก
นี่เก็บไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยว
นี่ได้แล้วนะครับผมสับปะรดจากสวนพี่เปเป้ Channel นะครับทุกคน
สีไม่สวยเลยอ่ะ
แวะมาได้ไหมครับถ้าใครอยากมามาได้ไหม
ได้
อ่ะ
ใช่ไหม
มาลองดูนะครับสักคำ
สีไม่สวยเลยอ่ะ
คิตตี้
หวานฉ่ำจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้ จริงๆไม่เปรี้ยวเลยหวาน
ฉัน
นี่
ของฉัน
กินไหมเดี๋ยวผ่าให้
อืม
ยัง
อร่อยที่สุด
ล่ะ
อืมจริงๆ
โปรโมทให้มีให้กี่คะแนน
อะไรนะ
ให้กี่คะแนน
กินเหรอ
ให้กี่คะแนนกี่คะแนน
สีให้ไปแก้หนึ่งเลย
สิบ
เป็นสิบเลยเหรอ
นี่รุ่นนี้ถ้าจะอร่อย
อืม สิบเกินเป็นเกินร้อย อันนี้เป็นครั้งแรกของเจแร่นะครับที่กินสับปะรดครั้งแรกแบบแบบสดๆจากสวนแบบผ่ากินแบบนี้นะ อืม
นั่นหัว
นะ
บอกว่าของฉันของฉัน
คุณทำเป็นอ่ะ เอาไว้ให้ฮีไอ้ตีละค่ะ ของแรกปี
ให้จะพาให้กินไหมพี่
ปูหมอ
อือหือ สุดยอด
นั่นน่ะอืม
ในให้ย้อนสัตว์ให้เยอะ
ดูนะเยิ้มๆน้ำเยิ้มๆ
ฮะ อ๋อ
มันเริ่มโดนฝนแล้วไงสีไม่ค่อยสวยละ
อืม
เอออันนี้ที่
อืม
สีไม่ค่อยสวยแต่แต่หวานอร่อยครับ
หวานอยู่นะ
ที่ไหน
ไม่เปรี้ยวเลย
ใครให้ดิ
อืม
ตี
เอาได้
เหมือนกินแอปเปิ้ลอ่ะ <laughs> จะหมดยัง
ตอบ อันนี้ลูกมันได้
ที่จริงมันมีเยอะนะ
อืม
อ่า
แต่อม
อืม
แต่หญ้ามาลกไปหน่อยมันก็เลยไม่เห็นต้น
นี่นะ
เอาบัวไหม จะเป็นต้นอันนี้
อร่อยมาก พอกินเสร็จแล้วพอกินเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ไปปลูกต่อนะครับอืม ปลูกทั้งแบบนี้เลยมันไม่เป็นหรือว่าต้องเอาออก
เอาออกกันเลย
เอานะ ถ้าไม่เอาออกมันจะเป็นอะไรมันจะเน่าครับ
มันมันก็ขึ้นนะ
ก็ขึ้นอืม
พูดอะไรหรอ แล้วก็เนี่ยสั้นเลยดิครับ
น้องหูตัวอะไรไม่เคยมาก่อน
อะไรนะมัน
ไม่เคยมาก่อนว่า
อือ
ตึงอย่างนั้นนะคะทุกคน
อันนี้กูต่อได้
ปลูกได้ไง
เอา <laughs> หักคาลำต้น
จระเข้อ้อนนะเนาะ
นี่ไง พอพอดึงตรงนี้ออกมามันจะเห็นราก ตรงนี้จะเป็นรากมัน เนี่ยมันจะงอกต่อครับ ก็เอาให้พี่เปเป้ Channel ไปปลูกต่อครับทุกคน เปเป้ครับเอาไว้ไหนครับ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยไม่ปลูกอ่ะ
ไม่ขุดละ
เยอะแล้วใช่ไหมครับ
เยอะ
มีพอเพียงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็จะมาเก็บตะเนซะ แปลว่ามันตึงยาง ขึ้นมาไปดูเปเป้ Channel เก็บ
นี่น่ากลัวมาก
ให้ผมช่วยขึ้นนะพี่
ไม่เป็นไรมีอันนี้
โอ้โหหนอนพี่ หนอนคัน
มันไม่คัน
มันไม่คัน
รอ
เยอะๆอะ
อ๋อ อันนี้เนี่ยเอ้ย
เก็บอะไรอ่ะ
ตะเนสะ
โอ้
อันนี้คือมะตึงยานะครับ กินแต่พอน้อยนะครับทุกคน
เก็บสดๆจากต้น
อะพ่อซิโมปอนเนี่ย อะเปลี่ยนได้ยะ
อะไร
หนอนเยอะจังเลย
ไอ้เด็กเคยหนูพ่อเด้
บีถ้ากิ่งกิ่งมันแห้งๆนี่ไม่ต้องเหยียบนะ เดี๋ยวมันหัก
ฮะ
กิ่งมันแห้งๆอ่ะ
ยังไง
ดูเลยถ้ากิ่งแห้งนี่ไม่ต้องเหยียดเด้อ
เล่ระดับแค่ไหนมากรอเดดิ
ถ้าเหยียบแล้วมันก็หักไงเดี๋ยวก็หล่นมาอีก
อันนี้คือเก็บได้หมดแล้วใช่ไหม
เออเก็บได้หมดเลย
อ่ะยอดแต่เด่นนะคืนเหรอ
เออ
ที่บีเหยียบอยู่อ่ะมันแห้งอยู่นะ ข้างซ้ายที่บีเหยียบอยู่อ่ะ ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
หาเลยหาเลย
กลอละละเดียมากลอละเดียดิ
เออเออเออ
เอามีดฟันไหม
ไม่ทอดแต่เพี้ยเพี้ยยาเนี่ยไม่คือยาเนี่ยเนี่ย ประตูชายาตัวเวลาทอด
ที่เราแวะไปแล้วข้าวดินใจ
หนอน
<laughs> มันไม่คันหรอก อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดี
เออ
มดแดง
ลงมาได้แล้วล่ะ
ไม่เราเคยเลยมากลอละเดียเดียพวกละ
เนี่ยเราได้เล่นในเพื่อน
มดแดง
ชิ้นนึง
ก็เดี๋ยวว่าดอลลาร์สอด
อ่ะโดนเราเคยเลย
ตะปู
มา เนี่ยทอดดีๆกลอเราวี
มีหนอน
หนอนด้วย
ทอดทอดที่เดินกลอเราวีอ่ะ เจ้าที่เดินเล่นกลอเราวี มันเนี่ยขับรถจีนที่ว่าดีนะ เออ มาเราวิ่งเส้นเด้อ เออคุณแม่สู้กัน
你别哭了，你怕到是没人落了么的？
ทอดทอดเราวิ่งไป
你拼，
ทอดทอดเราวิ่งเริ่มผ่านเนี่ย
他面这个了去了，没得管我的了，
เจ้าบุตรว่าเดียเนี่ย
啊，这不得我的。
พี่เสียก็ท้อเลยแต่ตึกเราแต่
ได้แหละให้เท่าเลย
เออเนี่ยทอดทอดเราว่า
你没光个片，这怕都没人落了么的。
ทอดไม่ผ่านเนี่ยทอดหรอ
ตาเสดอ
เออแต่ตึกเดแต่ปรีป่ะ
มาตาเสดอเนี่ย เอามาตาเสดอต้นเนี่ย
เออหล่นแล้วหล่นแล้ว
ได้ไหม
เลยให้ที่ได้
โอ้โหไข่เยอะมาก
โอ้ไข่ โอ้
ว้
หมด
โอ้ไข่เยอะ
าว
หมด
มาก ไข่เยอะมาก
หมด
เราเล่นแต่ท่านี่ก็เนี่ย
กระเป๋าใครอ่ะ เอามา
ก็แล้วเต้ากันเนี่ยก็เรา ถ้าวัวเนี่ย
ล้อหายมั้ย
ถ้าหนูว่ามัดก็ว่า
น้อยพันเดียวเนี่ยไม่ก็
ซาโอ้ย ซาโอ้ย
มีไม่เยอะ
นี่
โอ้โห
อันนี้อะไร
ไข่มดแดง
那那跑开个点那咋我也的，
อร่อยไหม
หวาน
没
หวานเหรอ
要。
เนี่ยเด็ก
ไม่ได้
แบบมัน
โอ้ขา
เปรี้ยวเหรอ
มัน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 
ที่เราอยู่
เหมือนไข่ไข่ผึ้งอ่ะประมาณ
ตัดตัดตัดให้หล่นให้หมดเลยแล้วค่อยเก็บไอ้กิ่งออกแล้วค่อยเก็บเม็ดเม็ดมัน
เดินหล่อล่าไว้เดินหล่อล่าเล่น
ได้เลย ได้เลยเลย
เอาเฉพาะลูกมันอะตัดไว้ก่อนบีแล้วค่อยเอากิ่งมาออก
ไม่ตัดไป รอ มด มันกำลัง
ก็จะดีเดี๋ยว
ถ้ากรอบเสือถ้าเตอร์ได้ที่กันเลยมันเลย
อ๋อโอ้เธอที่เด็ดเนี่ยละแก
แล้วกูบุเอ็นอะไรกูละ
มันกระจายหมดแล้วอ่ะ
เอามาโยนมาฝั่งนี้ก็ได้ อันที่ตัดแล้วโยนมาฝั่งนี้เลยเธอขี้เกียจ อะไรให้เธอดิ
เอาละ
น่าจะไม่เข้าไปใกล้ตรงนั้นนะ
อ่านละอ่านละ ไหนพี่ซิลูกลูกใหญ่ไหม
ว่าก็ค่อยมาเก็บตะกอนไว้
เป็นไงบ้างครับพี่เปเป้ Channel
ที่จะมด
มีแต่มด นี่ได้ มะตึงยางเต็มกระเป๋าเลยครับ <laughs> หมดเต็มแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยอยาก
โอ้
ถึงยัง
คือคือมูทำอะไร
เก็บดอก
เก็บอะไรอ่ะ
ดอก
มันคือดอกอะไร
ดอกอะไรกระเจียวเหรอ
แล้วก็เจียวภาษากะเหรี่ยง รู้ไหมเขาพูดว่าไง
ยังไม่ถูก
ที่ไม่ถูก
ถ้าใครมาก่อนระวังยังกลัวอะไรพี่เป้
โปโปพอ
โปพอ
ไม่ใช่เออไม่รีโป
โปพอ
โปพอ ว่าดอกกระเจียว ใช่ไหมดอกกระเจียวอ่ะ อันนี้กินได้ไหมครับ
โปพอ
ดอกแบบนี้ถ้าดอกกินได้ต้องสีสีชมพูนะ
แม่พอใครบอกเนี่ย พอพอใครบอกเนี่ยบอกให้
โอ้ยโอ้ยมดแดงกัด
พอไหมอ่ะ
ไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้เนาะอืมดอกดอกเจียวสีแดงนี่กินไม่ได้นะ
มันมันต้องออกสีชมพูไอ้สีม่วงม่วงปะ
สีชมพูชมพูม่วงม่วงอ่ะ
ม่วงเออ
อืมนั่นแหละ วันนี้พาสาวกะเหรี่ยงมาลำบาก
ไม่ลำบาก
<laughs> ในกระเป๋า ก็มีสับปะรด
ใช่สับปะรด น้อยๆสองแก่นละ
โอเคเดี๋ยวไปดูพี่เปเป้ Channel ไป ปอกสับปะรดกันต่อครับ
เนาะดอกมัน
เออหนูแท้หมดเลยเนี่ยเอาไม่ได้หมดเลย มันเน่าแล้วอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนนี่ สับปะรด น้อยๆเท่าฝ่ามือ เล็กกว่าฝ่ามือเดี๋ยวมาผ่ากินให้ดูสดๆเลยครับ มีดไม่ค่อยคม ผ่าแบบพี่เปเป้ Channel โอ้อันนี้มี มี มันมีหนอนด้วย โอ้ทั้งดินทั้งอะไรเละหมดละ ลูกมันสุกเกินไปแล้วอันนี้
มดมด ไม่มีเนื้อให้กินแล้ว
ผ่าแบบนี้ไม่ได้เนื้อหายหมด ไม่เป็นไรครับ เราจะกินแบบธรรมชาติธรรมชาติกัดเลย อร่อยมากที่สุดเลย
ออนในซาเวีย
อืม ฮะ
ออนในซาเวีย
โอ้ย ว่าตรงนี้มัน เลอะดินนะครับโอเค อร่อยมาก
ปลูกเองกินเอง
อืม ปลูกเองกินเอง by เปเป้ Channel นะฮะ
อืม เอาไปหมดบ่อน่ะ อืม
มาอยู่เธอลูกหนึ่ง มา ไปครับทุกคน
ไม่ได้ขโมยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ขโมย เดินทางไหนเนี่ย
เดินลงไปเลย
ลงมาได้เลย
ขโมยนะ มา ตามมาครับ โอ้มะนาวท่าน มะนาวใช่ไหมหรือว่ามะกรูด
มะนาว เอ้ยหล่น
โอ้สุกใหญ่
ที่สุดจากต้น ตัวนี้สีสวยนะ
โอ้ ตัวนี้สีสวยนะครับ
เนาะ
อืมน่ากินมากเลย ให้ใครกิน
มาชิมกินไหม
เอาเลยพี่
ไอบีบีบีให้สาวสาวเด็กเมื่อกี้
ให้พี่ให้สาวคือคือเรื่อง ให้สาวกะเหรี่ยงคือคือหมู อืม
ปล่อยหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวปอกให้
นี่ฮะพี่เปเป้ Channel
เหมือนไอติมเลยอ่ะไอติมสับปะรดแบบใหญ่ๆอ่ะเอ๊ะฉ่ำมากเลย
เหมือนไอติมเลยนะ ฉ่ำนะ
ยังไม่ทันได้กินเลยหยดละ
โอ้โห ไหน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 
กินนะ
เราไม่
สีเหมือนน้ำผึ้งเลยอะเนาะ
เนาะ
อ่ะลองกัดสักคำดิ
หอม
เปรี้ยวไหมอ่ะ
ไม่เปรี้ยวจ้ะ
คำโตๆ เป็นไง
หวานหรือว่าเปรี้ยวพุ่ง
หวานฉ่ำนะ
หวานฉ่ำมาก
หวานฉ่ำ
อือหือเดี๋ยวติ้งติ้ง
เอาให้หมดเลยนะ
อืม
อืม
มันใหญ่มาก รู้สึกว่าลูกเล็กแต่เวลากัดเข้าไปมันใหญ่มาก
อืม ลูกเล็กๆนี้อร่อยลูกใหญ่ๆเกินมันมันไม่อร่อยหรอก พอดี
แล้วบอลน้อยแย่
เป็นไง
หวานฉ่ำมาก
อร่อยนะ วันนี้ได้มีโอกาสมากินสับปะรดที่สวนพี่เปเป้ Channel นะฮะอย่าลืมฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แฟนเพจ
ได้อยู่เนาะ
ที่เปเป้ Channel ได้นะครับ ทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้งช่อง YouTube ฝากด้วยครับ
เปเป้ Channel นะครับ
เปเป้ Channel นะ
บ้านใครอยู่ใกล้ก็มากินได้นะครับ
นี่
กินฟรีกินฟรี
กินฟรีกินฟรี
อะไร
โอเคเดี๋ยวตอนนี้พาทุกคนไปดูกระท่อมพี่เปเป้นะครับกระท่อมแบบโอ้ยมดแดง
มะนาวใหญ่มาก
มดแดงกัด มะนาวเหรอมะนาว
มะนาว
ตะนอกเลสะ
เปิดนอกเลย
ปนอกเลสะ แปลว่ามะนาว ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ตอนนี้ก็จะเป็น กระท่อมนะครับกระท่อมที่สวนของพี่เปเป้ Channel นะครับ พาทุกคนมาเดินดู นี่นะก็เป็นทรงสไตล์บ้านทรงกะเหรี่ยงนะครับ ทุกบ้าน ที่อยู่บนดงบนดอยก็จะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอ้สับปะรดลูกใหญ่มาก ตรงนี้ก็สับปะรดอีกกองนึงนะครับ ที่สวนพี่เปเป้ Channel นี่สับปะรดเพียบเลย นี่นะโอ้บรรยากาศที่นี่น่าอยู่มากเลย น่านอนมากน่ามานอนแคมปิ้งครับที่นี่ นี่แล้วตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นสะพานเดินข้ามล่องน้ำนะผมก็จะเดินสะพานข้ามไปนะ นี่ แจ๋ว นี่นะ บรรยากาศ ที่นี่สดชื่นมากครับบนดอย นี่ก็เป็นกระท่อม น้อยๆนะฮะที่อยู่บนดอยของพี่เปเป้ Channel ครับ ได้อะไรเหรอ สาวกะเหรี่ยงคือมูได้อะไร
ปนอกเลสะ
ปนอแกลซ่าปนอแกลซ่า ไปที่ไหน
ใหญ่มาก
คลิปนี้ถ้าครบหนึ่งล้านวิวจะกินมะนาวสิบลูก
สองสี่ห้าอันนี้ห้าลูกอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่เต็มเลยเนี่ยมะนาวแกซ่าเนี่ย
ขนาดต้นมันล้มขนาดนี้นะลูกมันยังแบบสุกมากอะ
อืมมันยังขึ้นเนาะ ใช่ใช่ใช่
ลูกนั้นจะสุกแล้ว
นี่ปนอแกซ่าจากสวนพี่เปเป้ Channel นะฮะ
ครบเลยค่ะ
ไปไหน
เออผักบุ้ง
ไปหาผักบุ้งโอ้ตรงนี้สะพานสวยมากเลย
ทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นเลย
อืม
ทั้งดำจับแล้วก็ที่เดิน เอามาตามมา ตรงนี้ถ้าหน้าฝนนี่น่าจะมีน้ำห้วยนะเนี่ย
ใช่ไหม ลงจับปลาเลย สะพานไม้ไผ่
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
โอ้มีสระ มีปลาไหมครับพี่เป้
มีนะ
มี
ปล่อยว่าปีที่แล้วเรายังไม่ได้มาทำกินเลย
ปล่อยปลาอะไรครับ
ปลานิลปลาใน
ปลานิล
นู่นไงนู่นไงจุด
ได้ให้มาให้อาหารไหมหรือว่าให้มันกินเองธรรมชาติ
กินเองตามธรรมชาติ
กินเองธรรมชาตินะ นี่ก็เป็นสระ ที่สวนพี่เปเป้ Channel นะครับ กระโดดเลย ใครลงอ่ะ
พ่อ เอายาออก
อ๋อ
มันก็ต้องเป็นสับปะรด
มีต้นฝรั่งด้วย
มากินได้แล้วล่ะ
นี่ฝรั่งขี้นกไหม เนี่ย
ใช่
อร่อยนะฝรั่งขี้นก
แต่นุกว่าแล้วก็เนี่ยที่ไหนได้
ได้แล้วนะอันนี้คือกำลังกำลังเล่นอะไร
เขาเรียกว่าใบอะไรนะ
ใบสาบเสือ
ใบสับเสือ
ภาษากะเหรี่ยงพูดว่าไงอ่ะ ถ้ามาถามพี่เปเป้ Channel ละ
เปรี้ยวกว่าอะไร
ฮะ ไปสับเสือ
ไม่ภาษาภาษากะเหรี่ยง
ชิพกเวละ
เอ้ย
โอ้พูดยากมาก
เวลาสับแผลสด
อะไรนะ
สับกุลเวลาสับแผล
พูดว่าไงนะ
รักษาแผลสด
เดี๋ยวได้พูดว่าไงนะ
ชิโพเกวละ
ฮะ
พี่ชิโพ เคเว
เกวเกว
กเว
ละ
ละ
เออโทรไปแล้ว
แล้วใบทับเสือนั่นนั่นนั่นทำไงนะ
เสียงดังมากแล้วมันก็จะเป็นรูอย่างนี้
ขับปูเคยเล่นเปล่า ไหนลองทำดู
โอ้ย อ่ะลองเล่นดู
นะ อันนี้เป็น
ทำมือให้มันมีวงกลม
ใคร ตอนเด็กใครเคยเล่นบ้างแบบนี้ครับ เอาไม่ได้ยิน
อ่ะเอามา
มันต้องเอา
นี่
อ๋อ
มันมีเสียงเลย
ทำยังไงอ่ะ
มันต้องทำเป็นรูใหญ่ๆอ่ะ
อืม
อย่างนี้ก็ใหญ่พอหรือยัง
อืมอย่างนั้นแล้วก็ เนี่ยนะ อืม
อืมของเล่นวัยเด็ก
ใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับพูดลองเอามา
เอาล่ะตอนนี้พี่เปเป้ Channel นะฮะก็กำลังจะพาจอแร่ ไป เก็บหน่อไม้นะครับไปขุดหน่อไม้ เราต้อง บุกป่าฝ่าดงฮะ เพื่อที่จะไปเก็บหน่อไม้ตรงนี้นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวตามพี่เปเป้ Channel ไปเลยครับ
ไม้แบบปีที่แล้วอ่ะ หมายถึงไม้ไผ่อ่ะ
รถด่วนเหรอพี่
ใช่หมายถึงหน่อไม้
ไหม
เพราะมันจะไม่มีทุกต้นไง
อ๋อ
มันจะขึ้นไม้แบบปีที่แล้ว ไม้ไผ่ปีที่แล้วมันจะมีปีนี้มันจะขึ้นใหม่ แต่ถ้าสองสามปีไม้แบบแก่แล้วมันจะไม่ขึ้นละ
อ๋อ อืม
ด้วยแหละ
นี่เป็นดงป่าไผ่เลยนะครับทุกคน นี่ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการขุดหน่อไม้ ตามฉบับ พี่ปิเป้ Channel ครับ อันนี้มันอยู่ข้างใต้เหรอครับหน่อไม้เนี่ย
อยู่ใต้ดิน
หน่อไม้ที่อยู่ใต้ดินมันจะอร่อยกว่าใช่ไหมพี่
ใช่มันจะหวาน
มันจะหวาน
จะหวานแล้วสีมันจะเป็นสีเหลือง
อ๋อนี่แบบนี้ใช่ไหม อืม
那你老过来，来来来，他来玩。
นี่ไง
แต่ถ้ามันอยู่ตื้นๆแบบนี้มันจะขม
มันจะขม
ก็คือเหมือนหน่อไม้ทั่วไปที่อยู่ข้างบน
อ๋ออันนี้คืออันอันนี้จำไม่ได้
แต่ถ้า ได้ถ้าเอาไปกินได้แต่ถ้าอยากกินแบบอร่อยๆก็ต้องอยู่ลึกๆอ่ะ
ก็ต้องอยู่ลึกๆเลย
นะ
ก็คือ
ก็ต้องละดิ
มันยังมันจะขึ้นมาแต่มันยังไม่พ้นดินใช่ไหมครับพี่
ใช่
อ๋อ
แต่อีกแป๊บเดียวสองเดือนมันจะพ้นดินขึ้น
อืม เพราะแต่ว่าถ้าเก็บแบบนี้มันจะอร่อยกว่า
ถ้าโอ้ตื้อเหรอได้ไหม
มาคุลอย่างนั้นคุลพาไปเลยนี่มาคุลพาไป
อันนี้คือเก็บได้แล้ว
ใช่
หน้าตาพี่เป็นจริงจังมากเลยนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วหน่อไม้ไหนโชว์หนะครับพี่ ใหญ่นะใหญ่อยู่นะถ้าประมาณฝ่ามือเนาะ
อืม
แบบนี้ก็คือหวานอร่อยนะ
ได้อยู่
หน่อไม้ที่อยู่ใต้ดินนะครับคุณผู้ชม
นะ
ถ้าเราเราก็บอกเลยก็เถอะ
อืม
นี่ขอคุลอย่าคุลบอก
โอเค
มันจะอยู่แบบสองสอง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าอะไรนะ
你喜欢哪里？
ด้วงเหรอ
ใช่ไหม
ด้วงอันนี้
มีเขา
เจเจเจนี่เจเจนี่ขาบุ
มันจะมันจะกินหน่อไม้เหรอพี่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันกินหน่อไม้วะ
เจเจนี่ขาบุ
แถวบ้านเขากินนะ
กินเหมือนกันนะ
กินไหมแถวบ้าน
你快了包什么的？
เออก็น่าจะกินนะพี่
你别叫呀？
โอเค
你这呢？
ที่เราเขาปลูก
哎，他不啊，我这没了。
ได้แล้วหนึ่งหน่อ นี่ไงมันจะอยู่ใต้ดินอย่างนี้นี่เอง
我呀，
นี่ใช่ไหม
โอ้ยนี่ถ้าอยู่ลึกแบบนี้นะมัน
呃，还没有。
อืม
จะอร่อย
มา
เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อถ้าอยู่ลึกนี้คือจะอร่อย
ใช่
不是吧？是未来的。
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันหน่อไม้มันอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ย แถวบ้านผมเขาผมเขาขุดแต่เอาแบบที่มันขึ้นมา
อ๋อ
ตรงด้านบ้านบนผิวดินแล้วอ่ะ
เออถ้าอยู่ใต้ดินนี้มันจะอร่อยกว่า
อ๋อ
啊，我出来吧，我出来那个。
โอ้ ยุงเยอะเหมือนกันนะครับ
เออมันตัวเล็กๆหรอ
โหเข้าป่ามายุงยุงก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน
เสร็จแล้วเขา เออวีเออเจน
นี่
ใช่
ใช่เปล่า
โอ้ใช่บ้าหัว
อืม
อืม
หัวขาดอ่ะ
หัวขาด
กินได้อยู่นะ
นี่นะอันนี้หัวขาดไปหน่อยนึงนะครับ นี่แบบนี้คือแบบนี้คือหวาน
ใช่หวานแบบนี้สุดยอด แต่แบบนี้ไม่ได้ละ
อันนี้คือไม่ได้ ไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่มอเลยมั้ย
ต้องเอาใต้ดินเท่านั้นถึงจะอร่อย
ใช่อันนี้เหมือนหน่อไม้ทั่วไป เป็นไรไหม
ต้องดูแบบดินที่มันจะปุดๆออกมาอ๋อ ลักษณะดินที่มันปูดแล้วก็ลำต้นมันจะเขียวๆแบบนี้นะ
อ่า
อืม
他的咱们
นี่ใช่ไหมอันนี้ก็ได้ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
อืมอืม อืมยุงเยอะเอาเรื่องนะ
ใช่ไหม ใช่แล้วกันยุงมา
มาลาเรียมาลาเรียตามหาแน่
มาเรียไม่ดื้อออกเลย
就光不要就不要就了就去了过来了。
ไม่เหรอ
嗯，就光不要就把没我把死了了。
นี่
那就，
แบบนี้ครับทุกคน
你还不咋可能呃，咋看给不去？
อืม
ตรงนี้ได้มาสองหน่อ
ดูข้างล่างว่ามีอยู่ไหม
โอ้ยังมีอีกหน่อหนึ่งนะครับตรงนู้น
<laughs> ตัดไปละ
โอ้ตัดไปแล้วหัวขาดไปแล้ว
ที่ฝั่งนู้นก็มีนะ
เต็มเลยยุงเต็มเลยครับผม เราต้องการวัตถุดิบที่ธรรมชาตินะแต่เราก็ต้องแลกด้วย ความเจ็บปวด
嗯，我不到了，快啥去了？
จากยุงนะครับ
เจอแล้ว
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
สีสวยนะสีเหลือง
โอ้ยเจ็บ
切呃，切了包包多的，
อืม
他来包多的。
นี่ได้แล้วมาหนึ่งหน่อนะฮะ
嗯，你切了把里面，他拉呢，罗罗他来包多的。
ฝีมือฉบับพี่เปเป้ Channel
哦呀，我这你就把个个。
ตอนนี้ เราก็ได้หน่อไม้พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ที่เยอะพอสมควรก็คือยุง <laughs> เต็มเลย เออ กัด กัดหน้ากัดแขนเต็มไปหมดเลยครับผมตอนนี้เราคืออยู่ท่ามกลางดงป่าไผ่นะครับทุกคน โอเคขุดหน่อไม้ที่อยู่ด้านใต้หน่อไม้นะครับไม่ใช่หน่อไม้ที่โผล่มานะฮะหน่อไม้ที่อยู่ด้านใต้ใต้ดินเลยมันจะหวานกว่านะครับพี่เปเป้ Channel บอกมานะครับทุกคน ตอนนี้ก็พี่พี่พี่เปเป้ Channel กำลังขุดอยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเสร็จภารกิจหน่อไม้นี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับเปเป้ Channel วันนี้
มีแต่ยุง
มีแต่ยุง <laughs> ภารกิจขุดหน่อไม้วันนี้
เมื่อเช้าก็มดแดง
เมื่อเช้าก็มดแดง
มาขุดหน่อไม้ก่อนยุง
มาขุดหน่อไม้ก็ยุงนะครับผมยุงเพียบเลยตอนนี้ได้หน่อไม้ไปกินหน่อแล้วครับพี่
เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่เนาะก็เอาไปต้มกินสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เวลาเวลาต้มนี่ต้องใส่เกลือใส่อะไรไหมว่าต้มน้ำเฉย
ต้น
<laughs> ต้มเฉยๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเก็บหน่อไม้สักนิดแป๊บหนึ่งครับก็เดี๋ยวจะกลับไปแล้วครับผมทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทำชงธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้พี่เปเป้ Channel นะครับผมก็ไปกดติดตามพี่เปเป้ Channel ทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้ง YouTube ด้วยนะครับทุกคนโอเคสำหรับช่องผมชื่อจอแร่วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งสองช่องเลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ